ยี่สิบแปด เมษาปอปามาขายเหรียญ อี พี ที่ เก้าสิบเก้า ขอกราบสวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านเลยฮะเข้าสู่ อี พี ปอปามาขายเหรียญในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อี พี ที่ เก้าสิบเก้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นบรรดาชาวนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของปอปาหรือว่าบรรดาชาวนักสะสมที่ดูแล้วเป็นช่องทางในการหาเหรียญขายอยากรู้ปอปารับซื้อเหรียญอะไรบ้างอ่ะ ก็เข้ามาดูกันได้เลยนะฮะหลายๆคนหลายๆท่านชอบเกี่ยวกับเหรียญกระสาบบ้านเราจะเข้ามาดูเพื่อความบันเทิงปอปาก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเลยฮะ นักสะสมท่านใดฮะ มีความประสงค์ที่จะส่งเหรียญมาขาย อ่ะก็สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะฮะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนทางด้านหน้าจออ่ะ หรือใครที่มีเหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมแล้วอยาก ส่งมาขายอ่ะปอปารับซื้อกันสามสภาพจะถูกหรือแพงก็ลองไปตรวจสอบหาข้อมูลเอาเนาะหากมีเหรียญผ่านใช้ราคาใกล้เคียงกับท้องตลาดก็ส่งเหรียญผ่านใช้มาก่อนก็ได้ท่านผู้ชมฮะนะหากว่าเหรียญ ใหม่ๆสวยๆงามๆท่านยังเสียดายอยู่หรือมีช่องทางที่ขายแพงกว่าที่ปอปารับซื้อไปอ่ะปอปาก็ยินดีเนาะอ่ะขอบคุณ อี พี ที่ผ่านมาท่านผู้ชมฮะที่มี เอฟ ซี หลายคนหลายท่านนั้นเข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของปอปาก็คือเมื่อวานนะขอบคุณมากๆเลย อี พี ที่รู้สึกจะเป็นเก้าสิบเท่าไหร่เอ่ย เก้าสิบแปดวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะอ่ะ อี พี ที่ผ่านมาปอปาฝากขอบคุณนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของปอปาขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกเลยท่านผู้ชมฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้ปอปาไม่มีเหรียญเด็ดอะไรมาฝากเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้เริ่มตึงเข้ามามากๆแล้วนะปอปารวบรวมแล้วก็อ่ะมาทำ อี พี ออกไปก่อนนะเรื่องเหรียญเด็ดเหรียญหายากก็เดี๋ยวเราไปติดตามคอยลุ้นกันใน อี พี ต่อๆไปท่านผู้ชมฮะดูซิว่าความสามารถปอปาจะหาเหรียญเด็ดมาฝาก เอฟ ซี ใน อี พี หน้าได้หรือเปล่า เนาะก็มาลุ้นกันต่อไปท่านผู้ชมฮะ หนึ่งแถวสองแถวสามแถวหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีฮะหนึ่งบาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแล้วก็ลงมาบวกกับเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรใหญ่ท่านผู้ชมฮะอ่ะก็ประมาณนี้ใครอยากได้ฮะทั้งสามแถวตรงนี้ สองปีพศฮะเหรียญละสามบาทเหรียญละสามบาทเดี๋ยวปะปาขอชี้แจงรายละเอียดและไปเร็วเลยนะใครอยากได้ฮะเหรียญละสามบาทตรงนี้หลังจากนั้นมาดูหนึ่งบาทตราแผ่นดินเรามีกันอยู่สองแถวราวสักประมาณเกือบสามสิบเหรียญท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ เหรียญละหกบาทหากสภาพสวยงามกว่านี้แน่นอนฮะเนาะปะปาก็ขายสูงกว่านี้โอเคไหมฮะอ่ะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาดูเหรียญหนึ่งบาทแล้วก็สองบาทที่เลือกสภาพผ่านการใช้งานแล้วก็เป็นสภาพที่ <coughs> เก่าเก็บท่านผู้ชมฮะบางเหรียญนะฮะบางเหรียญย้ำว่าบางเหรียญบางเหรียญก็ผ่านการใช้งานมาแล้วขาดการรักษา ใครอยากได้ฮะท่านผู้ชมฮะเอาสภาพแบบนี้เหรียญละหกบาทเขาสวยอยู่ท่านผู้ชมฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเก่าเก็บนะ เท่าที่ดูเป็นเก่าเก็บท่านผู้ชมฮะคือไม่ค่อยจะไปตกอยู่ในระบบหมุนเวียนสักเท่าไหร่หรอกนะดูดูแล้วอ่ะก็อาจจะมีนะท่านผู้ชมมีบ้างแต่ปะปาดูแล้วเป็นเหรียญเก่าเก็บไปทำความสะอาดด้วยช่วงนี้ปะปาไม่มีเด็กช่วยทำนะท่านผู้ชม <laughs> ปะปาก็ไม่ได้เลยก็เลยไม่ได้ทำความสะอาดให้เอาใครอยากได้ฮะเหรียญละหกบาทสองแถวนี้หนึ่งบาทและสองบาทที่ระลึกวาระย่อยๆท่านผู้ชมฮะ เหรียญละหกบาทโอเคเนาะ หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาดูเหรียญละสิบแปดบาทสภาพใหม่สวยงามท่านผู้ชมฮะนะใช่ว่าจะไม่ผ่านสนามการใช้มาเลยท่านผู้ชมฮะแต่เขาเป็นสภาพใหม่สวยงามท่านผู้ชมฮะ สำหรับอยู่ในตลับเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมฮะมีกันราวสักยี่สิบวาระไม่ซ้ำเลย อี พี นี้นะยี่สิบวาระไม่ซ้ำสำหรับเหรียญยี่สิบอาเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกท่านผู้ชมฮะก็เป็นวาระย่อยๆ เหมาะสำหรับนักสะสมท่านใดที่ว่าเออฉันอยากจะได้ผมอยากจะได้สักสิบยี่สิบวาระไม่ซ้ำจะไปหาที่ไหนเนาะวันนี้ปะปามีให้นะท่านผู้ชมว่ามีให้กันอยู่ชุดเดียวที่จริงปะปาจะทำสิบวาระไม่ซ้ำก็จะได้สองชุดแต่ปะปา อืมตัดสินใจว่า อี พี นี้ทำเป็นยี่สิบวาระไม่ซ้ำเลยก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ฮะ ใครอยากได้ชุดละสามร้อยหกสิบบาท สามร้อยหกสิบบาทเป็นเหรียญสภาพใหม่สภาพใหม่สวยงามคำว่าใหม่สวยงามท่านผู้ชมฮะก็สังเกตดูเอาประมาณนี้นะฮะ เหรียญละ ชุดละท่านผู้ชมฮะยี่สิบวาระไม่ไม่ยี่สิบวาระไม่ซ้ำชุดละสามร้อยหกสิบบาทก็จะโดนเหรียญละสิบแปดบาทนะปกติถ้าสภาพใหม่สวยงามเนี่ยนะ ก็จะโดนเหรียญละสิบเจ็ด สิบแปดบาทอยู่แล้วบางทีก็สิบหกบาทก็มีอ่ะปอปาพูดกันแบบตรงๆเลยดีกว่าแต่วันนี้เราเลือกคัดสรรมาให้เป็นชุดท่านผู้ชมฮะนะ มาให้เป็นชุดยี่สิบวาระไม่ซ้ำฮะท่านผู้ชมฮะชุดละสามร้อยหกสิบบาทใส่ตลับไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะโอเคเนาะหรือใครอยากจะได้อ่าวาระแบบนี้ท่านผู้ชมฮะสิบหกบาทอ่ะสิบหกบาทเนาะ ใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมเอ่ยอ่ะลองดูก่อนลองดูก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะอ่ะแถวล่างเหรียญละสิบหกบาท สิบหกบาทเท่านั้นเองด้านบนอาจะเป็นชุดชุดละสามร้อยหกสิบก็โดนเหรียญละสิบแปดบาทโอเคท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญเก่าเก็บฮะนี่คือเหรียญห้าบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะมาระยะหลังๆนี่ไม่ว่าจะเป็นอ่าหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทแล้วก็ตามแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยเข้าเพราะเป็นช่วงที่นักสะสมเขาเก็บไว้นะเขาเก็บไว้กันด้วยประมาณนั้นใครอยากได้ฮะ เหรียญละยี่สิบบาทฮะเป็นสภาพเก่าเก็บท่านผู้ชมฮะนะเป็นสภาพเก่าเก็บแล้วก็มีสภาพใหม่สวยงามท่านผู้ชมฮะก็ประมาณนี้อ่ะมีกันไม่กี่เหรียญฮะนี่คือเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเหรียญละยี่สิบบาทโอเคเนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามีคุดเฉียงอยู่ไม่กี่เหรียญสภาพเขาก็บางเหรียญก็เป็นเป็นอ่าเป็นผ่านใช้ธรรมดานะบางเหรียญก็อาจจะติดคราบกันบ้างอ่ะตรงเนี้ยก็มีกันอยู่ประมาณห้าเหรียญอ่ะใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะเหรียญละสิบห้าบาทนะเขาไม่ค่อยสวย อ่ะเขาติดคราบแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ปกติธรรมดานะที่จริงก็ขายยี่สิบบาทได้ยี่สิบบาทได้ทั้งสองเหรียญเนี่ยแต่ปะปาไม่เป็นไรปะปาให้ไปเหรียญละสิบห้าบาทเลยฮะท่านผู้ชมฮะเขาไม่ได้ขึ้นสนิมแบบถึงกับว่าแย่สุดนะท่านผู้ชมฮะแต่ปะปาเห็นเขาติดคราบนะเอาไปทำความสะอาดก็จะเป็นเหรียญใช้งานผ่านการใช้งานปกติธรรมดาเอาไปเลยฮะเหรียญละสิบห้าบาทเรามีกันอยู่ห้าเหรียญ หรือใครอยากได้เหรียญที่ เก่าเก็บผ่านการใช้งานน้อยมากๆสองเหรียญนี้ก็เป็นคุดเถียงเช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมแต่สภาพเขาสวยกว่ากันนะอ่ะอันนี้รอยถูกขัดถูกถูมาแล้วแหละนะตรงนี้เขาเดิมๆอยู่ท่านผู้ชมฮะนะอ่ะประมาณเนี้ย อ่ะคุดเถียงปียี่สิบสองแล้วก็ปียี่สิบเอาใครอยากได้ปะปาให้ไปก่อนนะอันตรงเนี้ยอ่ะ เหรียญละยี่สิบบาทเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ะเหรียญละยี่สิบบาท สภาพแตกต่างกันนะดูให้เป็นนะฮะอันนี้ถูกขัดล้างมานะอันนี้ไม่ถูกขัดล้างแล้วก็สภาพผิวเขาเดิมๆอยู่เห็นไหมฮะอ่ะ ถ้าเดิมไม่สวยก็มีท่านผู้ชมนะเดิมสนิมก็มีแต่ตรงนี้เดิมเขาสวยอยู่อ่ะใส่เมาส์เหลืองฮะเหรียญละยี่สิบบาทปกติก็สูงกว่านี้ก็ได้แต่ว่าปะปาตั้งให้ยี่สิบบาทอ่ะแล้วก็สิบห้าบาทสภาพอ่าถูกขัดถูกล้างมานะสภาพติดคราบอยู่โอเคเนาะโอเคเนาะอ่ะจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาลงมาดูเหรียญละ ตรงนี้มีกันกี่เหรียญเอ่ยสำหรับยี่สิบบาทที่ระลึกท่านผู้ชมมามาช่วงไม่กี่วันมาเนี่ยเดินทางมาเที่ยวช่องของปะปาค่อนข้างเยอะปะปาก็ส่งค่ารถกลับไปหา เอฟ ซี ทางต่างจังหวัดด้วยอ่ะใครอยากได้ฮะท่านผู้ชมฮะถ้าตรงนี้ปะปาขายก่อนเลยเอาเหรียญละสามสิบห้า เหรียญละสามสิบห้า เหรียญละสามสิบห้าตรงนี้อ่ะท่านผู้ชมฮะ มีอยู่สองวาระเนี่ยนอกจากนอกสังกัดเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเป็นผลิตออกมาใหม่ไม่ได้อยู่ในเจ็ดสิบสองวาระเอาไปเลยฮะยี่สิบหกบาท ยี่สิบหกบาทโอเคเนาะเข้าใจใช่ไหมทางด้านราคาตรงเนี้ยอ่ะตรงนี้สามสิบห้า สามสิบห้า สามสิบห้า สามสิบห้าไล่มาฮะแล้วก็ประมาณนี้ อ่ะโอเคเนาะ หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาดูกันฮะค่อนข้างจะเงียบหายห่างเหินไปนานสำหรับเหรียญสิบบาท ที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเมื่อก่อนปะปาโอ้โห แบ่งปันขายกันจ้าละวันเลยปัจจุบันวันนี้ก็ถูกเก็บงำกันบ้างค่อนข้างจะหายเงียบไปเนาะสำหรับสิบบาทที่ลึกฮะท่านผู้ชมฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเรามีกันอยู่หกวาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะนะปัจจุบันวันนี้ก็ เงียบๆไปแล้วล่ะ ปัจจุบันปะปาก็ไม่ค่อยได้มาสักเท่าไหร่เอาใครอยากได้ฮะสอง สี่ หกวาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะ สรุปแล้วก็เหรียญละสี่สิบบาทเราใส่เมาส์ไว้ให้อย่างดีนะท่านผู้ชมนะฮะเหรียญละสี่สิบบาทนะไม่ซ้ำวาระมีกันอยู่หกวาระก็ประมาณนี้อ่ะ หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกตรงนี้สิบบาทนะฮะอ่ะเราขยับมาดูเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตรงนี้มีเจ็ดวาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะอ่ะดูเอานะฮะเจ็ดวาระไม่ซ้ำไม่มั่นใจว่าภาพคมชัดให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันหรือเปล่านะ ที่จริงปอปาอยากจะเก็บไว้สักครึ่งทาง หรือว่าอ่าครบทุกวาระทุกครบชุดเลยแต่ปัจจุบันนี้หาพบนักสะสมไม่ค่อยจะส่งกันสักเท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะฉะนั้นปอปามีแบบนี้ก็ก็จ่ายไปแบบนี้เลยเนาะอ่ะตรงนี้ก็สี่สิบบาทเช่นเดียวกันสรุปภาพรวมคือสิบบาทที่ระลึกนะท่านผู้ชมฮะหกวาระไม่ซ้ำเหรียญละสี่สิบบาทแล้วก็ขยับมาดูเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเจ็ดวาระไม่ซ้ำก็เหรียญละ สี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะ ถ้า บางครั้งเราไปดูในช่องทางต่างๆท่านผู้ชมราคาก็จะสูงกว่านี้ด้วยฉะนั้นปอปาก็อาจจะขายในราคานี้กันไปบ้างถ้าได้เข้ามาเยอะก็จะต่ำกว่านี้บ้างนะแต่ละ อี พี ก็ราคาเหรียญจะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเสมอในช่องของปอปาโอเคไหมฮะจบจากสิบบาทแล้วก็ยี่สิบบาทที่ลึกราคาเหรียญละสี่สิบบาทแล้วเรามาดูตรงนี้ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญผ่านการใช้งานสำหรับห้าสิบสตางค์หายากลำดับที่สองท่านผู้ชมฮะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สภาพผ่านการใช้งานแต่ถ้าดูแล้วเขายังเก็บ สภาพเนื้อเหรียญของเขาเหมือนเดิมนะผ่านการใช้งานฮะเหรียญละเจ็ดสิบบาทท่านผู้ชมฮะ นะถ้าน้ำเงาจับกว่านี้ก็สูงกว่านี้อ่ะโอเคไหมฮะเหรียญละเจ็ดสิบบาทหายากลำดับที่สองนะปอปาว่าเหรียญเนี่ยน่าเก็บท่านผู้ชมฮะนะเขาติดลำดับที่สองนะอนาคตเขาน่าจะอืมค่อนข้างจะสดใสแต่จะเมื่อไหร่ปอปาไม่ให้คำตอบเนาะแต่สดใสท่านผู้ชมฮะลำดับที่สองก็อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งเพราะว่ายอดจำนวนการผลิตก็ถือว่าขยับไปที่หลักล้านแล้วก็สูงกว่าหลักล้านแล้วด้วยเรามาดูรายการต่อมาท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญครุฑท่านผู้ชมฮะเหรียญเนี้ยถูกจองไว้แล้วแต่ว่าข้ามวันไปแล้วปะปาก็น้องมีว่าอ่ะเอาไป ลง อี พี ได้เลยอ่ะครุฑท่านผู้ชมฮะผ่านการใช้งานสภาพ สภาพไม่ได้เต็มร้อยอะไรท่านผู้ชมฮะก็ดูตามสภาพนะอ่ะทางด้านหน้าด้านหลังท่านผู้ชมเขาก็ประมาณเนี้ยอ่ะใครอยากได้ฮะ เหรียญละร้อยแปดสิบท่านผู้ชมฮะนะเรามีกันอยู่เหรียญเดียวอ่ะเรามีกันอยู่เหรียญเดียวเหรียญละร้อยแปดสิบโอเคเนาะหลังจากนั้นเรามาดูครุฑเก้าเหลี่ยมท่านผู้ชมฮะครุฑเก้าเหลี่ยมสภาพผ่านการใช้งานเหรียญนี้อ่ะเหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่ะโอเคท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวดูเนาะก็เนี่ยเหรียญผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะนะแต่ขอบเขาก็ถ้าจัดจากภาพรวมฮะรอบขอบเขาก็ยังสวยอยู่มีตำหนิกันบ้างแต่ก็ยังสวยอยู่อ่ะปะปาขอเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ที่กลับคืนเป็นเหรียญครุฑท่านผู้ชมฮะนี่คือครุฑเก้าเหลี่ยมเนาะแล้วก็มาดูครุฑ ผ่าดูว่าครุฑตรงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อ่ะน่าจะเป็นโค้ดยี่สิบเก้ากับยี่สิบแปดไหมทั้งสองเหรียญนี้หรือว่ายี่สิบเก้าทั้งคู่ปะปาไม่มั่นใจอ่ะโอเคเนาะพอดีเมาส์เราหมดฮะก็มีเมาส์เหลืองอยู่เหรียญหนึ่งแล้วก็ใส่ตลับพลาสติกเหรียญหนึ่งราคาเท่ากันแหละท่านผู้ชมนะโอเคเนาะใครอยากได้ฮะเหรียญละ อืมปะปาขอดูสภาพก่อนนะฮะ อ่ะ อี พี นี้เอาไปก่อนท่านผู้ชมฮะเหรียญละแปดสิบบาทปิดคดีของ อี พี นี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญละแปดสิบบาททั้งสองเหรียญเลยฮะท่านผู้ชมฮะคุดผ่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเดี๋ยวปะปาจะนำโค้ดหายากมาทำคลิปวิดีโอเปิดหูเปิดตาให้กับ เอฟ ซี ช่องปะปาอีกสักครั้งหนึ่งนะสำหรับโค้ดหายากท่านผู้ชมฮะก็มีกันอยู่สามโค้ดนะเนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยมาทำรายละเอียดกันกับ อี พี หน้าคอยติดตามชมนะท่านผู้ชมฮะเดินทางมาถึงนาทีสุดท้าย อี พี ที่เก้าสิบ เก้าท่านผู้ชมฮะในวันที่ยี่สิบแปดเดือนเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกท่านผู้ชมฮะ ฝากขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อเหรียญหรือว่าผู้จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญให้ช่องของปะปาแล้วก็ฝากขอบคุณสำหรับนักสะสมที่แอดไลน์เพิ่มเพื่อนน้องแอดมินแล้วก็ส่งรูปเหรียญมาประเมินราคาบางคนก็อาจจะสมหวังบางคนก็อาจจะผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดาฮะเหรียญกระสาบบ้านเรากระสาบไทยเรานั้นไม่สามารถจะขายได้ทุกเหรียญทุกชนิดราคาทุกปีพศ หากท่านใดไม่สมหวังในการส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคาอยากขายเหรียญก็ ปะปาก็ ให้กำลังใจแล้วก็ลองไปหาข้อมูลหาข้อมูลของเหรียญว่าเหรียญไหนขายได้ด้วยท่านผู้ชมฮะเนาะอ่ะขอบคุณสำหรับบรรดาชาวนักคอมเมนต์ท่านผู้ชมฮะนะโอเคเนาะทุกคนทุกท่านปะปาขอตัวก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะช่วงนี้ปะปาอาจจะไม่ได้คุยเป็นรายละเอียดสนุกสนานสักเท่าไหร่ด้วยว่ามีงานรออยู่ข้างหน้าท่านผู้ชมฮะให้ปะปามีงานเยอะๆจะดีกว่าเนาะท่านผู้ชมปะปาจะได้อยู่กับ เอฟ ซี นานๆเนาะอ่ะโอเคคลิปนี้ผมปะปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ